สวัสดีครับวันนี้นะครับเพนจะมารีวิวตัวเป็นเวย์ถั่วเหลืองนะครับ เป็น whey soy protein isolate วานิลานะครับ ก็เป็นตัวรสวานิลานะวานิลาเขาบอกว่านำเข้าจากฝรั่งเศสเลยนะครับ แล้วก็1สกู๊ปเนี่ยให้โปรตีน 28 กรัมนะเขาจะมีตัว ช้อนสกู๊ปมาให้นะครับ แล้วก็ง่ายๆเลย แล้วก็เนี่ยใส่ไป1สกู๊ปกับน้ำ 200 ml นะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ ผสมกันนะครับ นี่ก็ง่ายๆนะ เป็นแก้วผสมนะ ผมก็ผสมแล้วนะครับ ใครไม่มีแก้วก็ใช้เป็น shake นะครับ แก้ว shake ก็ได้แล้วเนี่ยผมก็สะดวกแบบนี้นะ ก็โอเคมากเลยนะครับ นี่ก็เข้ากันดีแล้วนะ อร่อยครับ รสชาติดีมากเลย ก็ หอมวานิลามากนะครับ ก็กินง่าย ก็ไม่ฝืดคอด้วยนะ ชอบมากนะครับ พิกัดจะปักเอาไว้ให้นะ นี่ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ